เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สนใจติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money on air
สวัสดีครับ พบผมบอยนะครับ และวันนี้นะฮะก็มาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ โดยคอนเทนต์นะครับของวันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้ไปคิดขึ้นได้นะครับ จากการที่ผมได้ไปไลฟ์นะครับในเพจนะครับ Money on Air ใน Facebook นะครับ ซึ่งได้นะครับคอนเทนต์นะครับที่มีชื่อว่าถ้าผมมีเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ในการเทรดผมจะทำยังไงดีอ่าถ้าผมมีเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์อ่าสามประมาณ สามพัน บาทนะครับ ผมจะเริ่มต้นยังไงดีอ่ะแบบมือใหม่เลยนะครับ แบบมือใหม่เลย ซึ่งแน่นอนครับว่าเออมันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เฮ้ยถ้าผมเอาไปแชร์นะครับ มาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราก็ได้แนวคิดประสบการณ์นะครับ ว่าเออเราเนี่ยจะทำการเทรดนะครับ ได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งประสบการณ์ที่ผมอยู่ในตลาดนี้มันอาจจะไม่ได้มากนะครับ ถึงขั้นที่จะมาแนะนำทุกท่านแล้วก็สามารถทำตามจนเป็นเทรดเดอร์ระดับเทพได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้การันตีนะครับ แต่วันนี้ครับผมก็จะมาแชร์มุมมองผมนะครับ ผ่านไวท์บอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับ โดยนะครับคำถามผมจะเขียนทิ้งไว้ก่อน ถ้าผมมีเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ ผมจะเริ่มต้นเทรดยังไงดี อ่า โอเค คำถามนี้สุดยอดมากเลยครับ แล้วก็ทำให้ผมได้คิดได้ว่า เออ จริงๆแล้ว เราเนี่ยตอนที่เริ่มต้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะเลยนะครับ ตอนที่ผมเห็นคำถามนี้นะครับ เข้ามาในหัวนะครับ เออ จริงๆแล้วเงินเพียงแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์มันอาจจะเพียงพอต่อการเริ่มต้นหรือเปล่านะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมก็บอกเลยว่าทำได้นะครับ ถ้าคุณจริงจังทุ่มเทนะครับ แล้วก็มีวินัยอดทนนะครับ ทำมันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ยังไงก็ทำได้นะครับ โดยเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ เงินก้อนนี้จะเป็นก้อนที่ เฮ้ย คุณน่ะจะเอาลงมาเทรดเลย ณ เวลานั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับ คุณจะต้องทำการนำเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินสักบาทในการเริ่มต้นครับ เพราะว่าอะไร อ่า เพราะว่าอะไร นี่ผมขอขยับก่อน เนี่ย ผมจะให้ทุกคนดูนะครับ เรามีบัญชีทดลองครับ เงินเดโมนะครับ ในการฝึกฝนได้ เห็นไหมฮะ เราสามารถฝึกโดยการใช้เงินทดลอง เงินสีส้มๆเนี่ยครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้นะครับ ถ้าคุณเห็นมันแล้ว มีนะครับความคิดว่าเฮ้ยตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่จะทำให้เราฝึกฝนและพัฒนาก้าวต่อไปได้นะครับโดยเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ จะเป็น เงินที่เราเนี่ย เตรียมเอาไว้เทรดในอนาคตนะครับเวลาที่เรานะครับมีความพร้อมมากกว่านี้นะครับเพราะว่าคนที่เริ่มต้นใหม่ผมเชื่อว่าความรู้เป็นสิ่งที่คุณต้องตามหาเป็นอันดับแรกนะครับ ความรู้เนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เอ้ยทุกคนอ่ะต้องไปตามหาให้เจอก่อนนะครับเป็นหัวใจสำคัญเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะครับจะเทรดเลยนะครับโดยแหล่งศึกษานะครับผมก็แนะนำเลยว่า YouTube นะครับ YouTube เนี่ยถ้าตอบคำว่า YouTube อาจจะกว้างไปนะครับแต่ผมแนะนำว่าเฮ้ยหลังจากที่ผมได้เริ่มต้นนะครับทำ YouTube นะครับก่อนหน้านี้ก็มีนะครับคนที่นะฮะมีแนวทางเหมือนกับผมนะครับที่พร้อมจะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการเทรดนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีคนทำเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับดังนั้นความรู้ฟรีๆมีเยอะครับนะครับดังนั้นความรู้ฟรีๆเนี่ย เราเนี่ยครับเก็บให้หมดครับเก็บให้หมดครับไปดูเลยครับสิ่งที่มันฟรีนะครับมันดีแบบโน้นนะมันดีแบบนี้นะเราเอามาประยุกต์ครับอ่าเราเก็บรวบรวมความรู้ก่อนนะครับเก็บรวบรวมความรู้ของฟรีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาความรู้ต่างๆเนี่ยนะครับ มาประยุกต์นะครับซึ่งความรู้ต่างๆที่เราจะเอามาประยุกต์ใช้เทรดเนี่ยนะครับมันเนี่ยจะต้องผ่านอะไรครับมันจะต้องผ่านการฝึกฝนไงอ่ามันจะต้องผ่านการฝึกฝนดังนั้นการฝึกฝนเราเราจะใช้เงินบัญชีฝึกหัดนะครับเงินบัญชีฝึกหัดในการฝึกฝนนั่นเองจนเราเนี่ยสามารถนะครับประยุกต์ใช้ความรู้ในการเทรดได้จนเราชำนาญครับอ่าถ้าเราชำนาญนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ ในการฝึก เยอะครับคำว่ามีประสบการณ์ในการฝึกเยอะก็คือเอ้ยเริ่มเนี่ย ฝึกฝนนะครับฝึกฝนด้วยเงินทดลองฝึกเยอะๆนะครับฝึกเทคนิคเนี่ยที่ไปเรียนมาแบบฟรีๆนะครับฝึกเยอะจนถึงขั้นที่เฮ้ยเราเข้าใจแล้วว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคนะครับมันใช้งานยังไงนะครับมันมีจังหวะเข้าออเดอร์รูปแบบไหนบ้างนะครับแล้วเราเนี่ยก็ทำการอะไรครับ มุ่งสู่เริ่มต้นครับ เริ่มต้นเทรดแบบ จริงจังและมีวินัยครับ อันนี้คือก่อนหน้านี้เราได้ทำการนะครับ ไปเรียนฟรีใช่ไหมครับดูใน YouTube ไปศึกษาจนมีความรู้นะครับก็ไปประยุกต์ไปประยุกต์เสร็จเฮ้ยเราเริ่มชำนาญมีประสบการณ์ในการเทรดเงินทดลองและเราเริ่มเข้าใจเทคนิคมากขึ้นเราจะเริ่มต้นแบบจริงจังนะครับเริ่มต้นแบบจริงจังเนี่ยเราจะต้องฝึกเงิน demo นะครับโดยที่มีเงื่อนไขนะครับว่าเฮ้ยทุกครั้งที่เข้าออเดอร์นะคุณเนี่ยต้อง มีความเข้าใจในเทคนิคนั้นและไม่มั่วนะครับ ทุกครั้งที่เข้าเทรดมีเหตุและผลรองรับเสมอนะครับ เมื่อเราเข้าใจว่าเฮ้ยเทคนิคแต่ละเทคนิคใช้ยังไงเนี่ย เราทำตามครับทำตามในตัวเทคนิคนั้น เงื่อนไขเข้ามาเมื่อไหร่ เราเข้าออเดอร์ เราเข้าออเดอร์ แล้วมาวัดผลครับอ่า ทำการวัดผลนะครับ วัดผลสัมฤทธิ์ของเราว่าเฮ้ยที่เราฝึกฝนเริ่มต้นแบบจริงจังเนี่ย เราเนี่ยมี win rate สูงเท่าไหร่ คืออัตราที่เราจะชนะ อ่า มันสูงไหมนะครับ วัดผลนะครับ win rate ของเรา ถ้ามันอยู่ในโซน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เฮ้ย ไม่น้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอาจจะเกิดนะครับ จากการ ทดสอบทดลองนะครับ เข้าออเดอร์เนี่ยประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ครั้งนะครับเนี่ย หนึ่งพัน ครั้งนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะนะครับ เหมาะสมนะครับ ก็คือไปฝึกครับ เข้าออเดอร์ทุกวันวันละสิบก็ได้ วันละยี่สิบก็ได้นะครับ ฝึกจนเอ้ย หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย win rate มันประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะประมาณ หกร้อย ใช่ไหมครับ แพ้ สี่ร้อย อะไรแบบเนี้ย แล้วเราก็มาดูต่อว่า เฮ้ย ไอ้ที่เราได้ทดลองไปเนี่ย มีจุดอ่อนอย่างไรบ้างนะครับ มีจุดอ่อนอย่างไรบ้าง จุดอ่อนครับ เราต้องหาจุดอ่อนของตัวเองให้เจอนะครับ เราเนี่ยหาจุดอ่อนแล้วก็ปรับครับ อ่า ปรับแก้ ปรับแก้เรื่อยๆนะครับ จน เราเนี่ยก็วนกลับมาจริงจังอีก วัดผลอีก ปรับจุดอ่อนอีก นี่ครับ เมื่อมันครบ หนึ่งพัน นะครับ ครบ หนึ่งพัน ครั้งที่เราได้ทดลองนะครับ หรือว่า เฮ้ย เราเนี่ยอาจจะทดลองเพียงแค่ ห้าร้อย แล้วมันดูแล้ว เฮ้ย โอเคเว้ยนะครับ โอเค แล้วก็ เราก็มาปรับจุดอ่อนนะครับ ทดลองวนเรื่อยๆ วนเรื่อยๆ นะครับ โดยที่ ย้ำนะครับว่าต้องจริงจังและก็มีวินัยในการฝึกฝนนะครับ โดยใช้ความรู้ เมื่อเราทำได้ปุ๊บนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ มาเริ่มต้นแล้วนะครับ มาเริ่มต้นแล้ว เราจะเริ่มต้นทำกำไรหลังจากที่เรานะครับ ฝึกฝนอย่างจริงจัง แล้วก็มีการวัดผลเปอร์เซ็นต์การชนะ เราจะมีการเริ่มต้นเทรดเงินจริงครับ อ่า เราจะเริ่มต้นเงินจริงแล้ว ตรงนี้แหละครับ ถ้ามันเข้าสู่การทำจริงแล้ว มันจะมีเรื่องของ จิตวิทยานะครับ มาเกี่ยวข้องแหละ เพราะว่าเราเนี่ยเริ่มใช้เงินจริงเมื่อไหร่ เราจะเริ่มนะครับ มีความวิตกนะครับ ว่าเฮ้ย เงินนั้นมันเป็นเงินจริงแล้วเว้ย ถ้าเสียเสียจริงแล้ว ได้ก็ได้จริงๆแล้ว มันจะไม่ใช่แบบเดิมที่เราไปฝึกมาแล้ว ที่เราฝึกมา มันยังเป็นเงินทดลอง มันพร้อมที่จะแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แต่เงินจริงครับ เมื่อเราเสียแล้วนะครับ มันจะเสียไปเลยนะครับ มันจะเสียไปเลย แต่สิ่งที่เราได้กลับมา มันคือประสบการณ์ครับ มันจะทำให้เรามีความชำนาญในการใช้เงินจริงมากขึ้น มันจะทำให้เรามีประสบการณ์นะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้น เราก็จะทำการ ฝึกฝนต่อครับนะฮะเก็บประสบการณ์แล้วก็เริ่มต้นแบบจริงจังครับวัดผลนะครับโดยอาจจะใช้เงินจริงนะครับอาจจะใช้เงินจริงบ้างสลับเงินทดลองบ้างไปเรื่อยๆครับนะครับแล้ว ลองเช็คดูว่าอ๋อเออ win rate เราก็ยังประมาณหกสิบนะครับถ้าคุณ win rate ยังประมาณหกสิบนะครับคุณก็จะขยับมาอีกหนึ่งขั้นนะครับอันนี้ก็คือขั้นแรกนะครับก็คือมีการเริ่มทดสอบเงินจริงนะครับเริ่มใช้เงินจริงแล้วนะครับแล้วถ้ามันผ่านขั้นตอนนี้ไปได้นะครับคุณต้อง ขยับนะครับ step มาเป็นอีกเลเวลหนึ่งนะครับอีกระดับหนึ่งก็คือคุณจะต้องนะครับทำการ วัดผลอีกรอบหนึ่ง ไปดูครับไปดูนะฮะว่าที่เราได้ฝึกนะครับที่เราได้ฝึกที่เราได้เทรดมา มันเนี่ยมีโอกาสสูงไหมนะครับที่เราเนี่ยจะแพ้ติดต่อกันมากถึงสามครั้งนะครับ เราลองไปดูนะครับเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ครั้งที่เราได้ไปทดสอบทดลองมาเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสสูงไหมที่เราแพ้สามครั้งติดต่อกันนะครับ แพ้ติดต่อกัน ถ้าแพ้ติดต่อกันสามครั้ง มันยังมีเยอะอยู่เฮ้ยแสดงว่า คุณยังไม่ผ่านนะครับคุณยังไม่ผ่านคุณก็ต้องทำการฝึกฝนกลับไปหน้าเดิมใหม่กลับไปทดลองตรงนี้ใหม่นะครับก็คือไปหานะครับความรู้ใหม่ประยุกต์ใช้ถ้าชำนาญแล้วเริ่มต้นจริงจังนะครับวัดผลว่าเริ่มดีขึ้นหรือเปล่าแก้จุดอ่อนนะครับแล้วมาเริ่มเงินจริงนะครับเริ่มเงินจริงก็เหมือนเดิมครับ ฝึกฝนจริงจังด้วยเงินจริงบ้างเอ้ยเงินจริงก็คือก็คือเรากดทีละหนึ่งดอลลาร์นะครับเนี่ยถ้าเงินจริงก็คือกดทีละหนึ่งกดทีละหนึ่งให้จิตใจเราเริ่มปรับนะครับเริ่มปรับสภาพได้ แล้วเราไม่แพ้ติดต่อกันสามครั้งเมื่อไหร่เราจะขยับมาเริ่มครับ สร้างกำไรแบบปั้นพอร์ตแล้วนะครับเราจะเริ่มทำการครับ สร้างกำไร ด้วยการปั้นพอร์ต จากเงินน้อยๆครับไปเงิน มากๆอ่าเราจะเริ่มทำนะครับการปั้นพอร์ตจากเงินน้อยๆไปเงินมากๆเอ๊ะทำไมผมถึงบอกว่าให้ทดลองนะครับทดลองว่าห้ามแพ้ต่อเนื่องกันสามครั้งนะครับแล้วทำไมต้องมาวัดผลการเทรดทุกครั้งเลยนะครับทำไมต้องมีการใช้เงินทดลองแล้วขยับมาเป็นเงินจริงนะครับแล้วขั้นต่อมาทำไมถึงมาเป็นตรงนี้ก็เพราะว่าเราจะเริ่มมีการขยับขนาดไม้ที่ใหญ่ขึ้นครับนะครับเราจะเริ่มมีการขยับขนาดไม้ที่ใหญ่ขึ้นโดยการปั้นเงินนะครับเราเนี่ยอาจจะเริ่มนะครับ จากหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยโอเคนะครับหนึ่งร้อยดอลลาร์ของเรานะครับไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่อ่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ได้มีการทดสอบด้วยเงินจริงทีละหนึ่งดอลลาร์หนึ่งดอลลาร์แล้วก็วนเป็นวัฏจักรนะครับเพราะว่าถ้าเรามี win rate นะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเราทดลองด้วยเงินจริงนะครับแล้ว win rate มันยัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เราเทรดไปเทรดมาครับหนึ่งร้อยดอลลาร์ของเรามันก็ยังอยู่แถวแถวหนึ่งร้อยเหมือนเดิมครับมันจะไม่ขยับไปไหนครับมันก็ยังอยู่ประมาณเนี่ยร้อยอาจจะเหลือประมาณเก้าสิบหรืออาจจะเป็นร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อยู่ในโซนร้อยต้นๆเราจะเริ่มมีการเปลี่ยนรูปแบบการเทรดครับโดยการปั้นพอร์ต ผมขอตั้งต้นที่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ หนึ่งร้อยดอลลาร์ของเราเนี่ยจะทำการปั้นพอร์ตโดยเราจะแบ่งการเทรดครับแบ่งไปทั้งหมดสิบเซตครับผมอ่าแบ่งไปทั้งหมดสิบเซตนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า โอเคนี่สิบแล้วนะครับก็แบ่งสิบ สิบ สิบ ครบเลยนะครับให้ครบนะครับเมื่อครบสิบเนี่ย เราจะเทรด ทีละเซตครับ ทีละพอร์ตนะครับพูดง่ายๆนะครับเติมสิบดอลลาร์ครับเนี่ยคือหนึ่งร้อยดอลลาร์เอามาแบ่งก่อนอ่าเอามาแบ่งเป็นสิบ สิบ สิบนะครับสิบเซตนะครับแล้วเทรดครับทีละเซตครับ โดยมีเป้าหมายการเทรด ที่มากขึ้นครับก็คือสิบดอลลาร์เราจะต้องไปหนึ่งร้อยครับ สิบดอลลาร์ก็ต้องไปหนึ่งร้อยครับ ไปหนึ่งร้อยทำไงนะครับก็จะต้องมีการบริหารจัดการเงินส่วนนี้ด้วยนะครับโดยก่อนที่เราจะมาทำถึงขั้นนี้ได้นะครับคุณจะต้องผ่านเงื่อนไข ของการห้ามแพ้ติดต่อกันสามไม้เนี่ยให้ได้นะครับคำว่าห้ามแพ้ติดต่อกันสามไม้หมายความว่า คุณทดลองหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยนะครับทดลองเทรดหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยลองไปดูสถิตินะครับเราเนี่ยแพ้ติดต่อกันนะครับสามครั้งเนี่ยมีเพียงแค่ สองนะครับมีเพียงแค่สองครั้งเองนะครับจากการเทรดทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งหรือว่าเราแพ้ติดต่อกันสามครั้งเนี่ยมีเพียงแค่ห้าครั้งนะครับห้าครั้งนะครับจาก จากการเทรดเนี่ยนะหนึ่งร้อยนะครับเฮ้ยแสดงว่า มีลุ้นอยู่นะอ่ามีลุ้นอยู่นะครับแต่ผมแนะนำว่าไม่เกินนะครับไม่ควรแพ้ติดต่อกัน สามครั้งเนี่ยเกินสามนะครับถ้าทดลองหนึ่งร้อยครั้งนะครับถ้ามากกว่าเนี่ยอย่างห้าเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงนะครับกลับไปวัดผลอีกรอบหนึ่งไปฝึกอีกรอบหนึ่งนะครับโดยฝึกก็ใช้ตารางหน้าแรกนะครับเนาะใช้ตรงนี้นะครับเนี่ยใช้หน้าแรกนะครับเนาะต่อมานะครับ เมื่อเรา ทำได้แล้วนะครับไม่แพ้ติดต่อกันสามครั้งเข้ามาตรงนี้นะครับเราจะเริ่มปั้นพอร์ตนะครับ โดยการวิธีปั้นนะครับเราจะเริ่มจากสิบดอลลาร์นะครับ ถ้าแพ้เนี่ยเราจะเสียสิบดอลลาร์เลยนะอ่าถ้าแพ้นะครับก็คือเราจะปั้นนะครับจากสิบไปร้อยครับกำไรเท่าไหร่ส่วนต่างอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ส่วนต่างคือเก้าสิบนะครับ ส่วนต่างคือเก้าสิบคือเราจะปั้นปั้นปั้นไปครับมันจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับแต่ ส่วนต่างมันเยอะครับนะครับวิธีการเข้าเทรดนะครับผมจะใช้แบบนี้ครับ แบ่งขนาดไม้นะครับ ให้เป็นหนึ่งร้อยส่วน สมมุติว่าเนี่ยสิบดอลลาร์เนี่ย ให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสิบ อ่า พูดผิดนะครับ ร้อยดอลลาร์ ร้อย พูดผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับสิบดอลลาร์นะครับ แล้วแบ่งขนาดไม้นะครับ เป็นสามไม้ ไม้แรกสิบสองดอลลาร์ ไม้ที่สอง หกสิบสาม อ่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่ดอลลาร์นะครับ ไม้แรก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม้ที่สอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม้ที่สาม หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามไม้ครับ อ่า แบ่งเป็นสามไม้โดยการเทรดนะครับ เราเทรดไม้แรก ถ้าไม้แรกเสียครับ ไปเทรดไม้ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ พูดผิดไม้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วไม้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียให้ไปเทรดไม้ละ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ไม้ละ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แต่ถ้าสมมุติเราเสียหมดเลย เราก็ล้างครับ เราก็จะหมดเลย สิบ ดอลลาร์นะครับ เราจะหมดเลย สิบ ดอลลาร์ เพราะว่าไม้แรกเรากดเท่าไหร่ ถ้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ดอลลาร์ คือ หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์ ใช่ไหมครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ดอลลาร์ คือ สองจุดห้า ดอลลาร์ นะครับ แล้ว หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ดอลลาร์ คือ หกจุดสาม ดอลลาร์ นั่นเองนะครับ เราก็ทำแบบนี้ ถ้า แต่ถ้าเราเทรดชนะนะครับ เทรดชนะไม้ที่หนึ่ง เฮ้ย เออ เราเทรด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ชนะ อ่า ถ้าชนะนะครับ เราก็จะได้เงินมาประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ ใช่ไหม หนึ่ง ดอลลาร์ เราก็มาบวกของเดิมครับ ที่เรามี หนึ่ง ดอลลาร์ อ่า แล้วเราก็จะปรับครับ จาก หนึ่งร้อย เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ใช่ สิบ ดอลลาร์นะครับ มันก็จะเป็น สิบเอ็ด ดอลลาร์ ใช่ไหมฮะ แล้ว สิบเอ็ด ดอลลาร์ เราก็มาคูณกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกรอบนะครับ สิบเอ็ด ดอลลาร์ มาคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นขนาดไม้ที่เราจะกดนะครับ จะกดต่อไปนะครับ แล้วถ้าแพ้เหมือนเดิมครับ ถ้าแพ้ก็ทำการขยับเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบเอ็ด ดอลลาร์ นั่นเองนะครับ เนี่ยเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะได้เงินครบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ โดยถ้าทำแบบนี้นะครับ ถ้าทำแบบนี้เราจะใช้นะครับ จำนวนไม้นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ผมจำ ผมจำไม่ค่อยได้นะ ประมาณ สามสิบเอ็ด นะครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด ไม้ หรือว่า สามสิบสอง สามสิบสาม ประมาณนี้แหละครับ สิบ เทรดจาก สิบ ไปร้อย เราต้องเทรดให้มันวิน ให้มันชนะ สามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่าห้ามแพ้ติดต่อกัน สาม ไม้ครับ ถ้าเราแพ้ติดต่อกัน สาม ไม้ เราจะต้องขึ้นเซตถัดไป แต่ถ้าเราสามารถเทรดแบบไม่แพ้ สาม ไม้ และไม่แพ้ สาม ไม้ติดนะครับ แล้วมีชัยชนะนะครับ วินอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ครั้งเนี่ย เราจะสามารถนะครับ ปั้นจาก สิบ ไปร้อยได้นั่นเอง เมื่อเราได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าอีกเก้าครั้งเนี่ย เราก็ทำเหมือนเดิมครับจากสิบไปร้อย สิบไปร้อยเอ้ยถ้าเสียก็โอเคถ้าเสียเซตนี้ก็ไปทำเซตถัดไปนะครับโดยการทำเซตถัดไปเราอาจจะ ทิ้งระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับให้ไปทดสอบเทคนิคก่อนทดสอบเทคนิคแล้วเอ้ยเริ่มโอเคเริ่มดีขึ้นก็กลับมาครับก็กลับมาอาจจะเป็นใน อีกสามวันถัดไปสองวันถัดไปก็อยู่ที่การวางแผนของท่านนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้ไปเรื่อยครับทำแบบนี้ไปเรื่อยถ้าเราแพ้เออแพ้แพ้แพ้แต่ถ้าครั้งเนี้ยอ่าชนะครับครั้งนี้ได้มาร้อยดอลลาร์ มันก็จะหมายความว่ามันจะ recover เงินทุนของเรามาได้เพราะว่าเรามีส่วนต่างอยู่ที่เก้าสิบดอลลาร์ไงครับนะครับดังนั้น การทำแบบนี้นะครับถ้าเราชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเราก็สามารถ recover เงินทุนกลับมาได้แล้วนะครับและที่เหลือก็จะเป็นกำไรให้เรานั่นเองนะครับนี่คือวิธีที่ผมแนะนำแล้วก็น่าจะเหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับในการฝึกฝนพัฒนาและจนถึงขั้นไปสู่การปั้นพอร์ตเพื่อทำกำไรนะครับซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการทำกำไรที่ผมใช้งานบ่อยมากๆนะครับเมื่อผมเริ่มต้นนะครับและ มันเนี่ยสร้างเงินได้เยอะมากๆจริงๆถ้าเรามีการเทรดที่มีผลลัพธ์ที่ดีนะครับและไม่แพ้สามไม้ติดนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยครับเราฝึกจน win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าหกครั้ง นะครับหกพูดผิดนะครับสิบครั้งเราชนะหกแพ้สี่นะครับ เราเราจะชนะหกครั้งแพ้สี่ครั้งแล้วไอ้สี่ครั้งนี่นะครับเราไม่แพ้ต่อเนื่องกันสามครั้งเลยนะครับถ้าเราไม่แพ้ต่อเนื่องสามครั้งเลยเนี่ยยังไงก็ตามครับ เราจะสามารถปั้นพอร์ตจากสิบดอลลาร์ไปร้อยดอลลาร์ได้แน่นอนนะครับและทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนพอร์ตเราโตขึ้นเราก็แบ่งเซตให้มัน ขยายขนาดพอร์ตที่มันใหญ่มากขึ้นนะครับอาจจะถ้าเราทำไปได้สักเป็นห้าร้อยดอลลาร์อาจจะแบ่งเป็น ยี่สิบนะครับยี่สิบจากยี่สิบไปสองร้อยอะไรแบบนี้นะครับก็ค่อยขยับกันไปทีนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ยมีเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เราจะทำยังไงดีนะครับอ่ะแต่ต่อมานะครับ ผมก็จะทิ้งท้ายให้ทุกคนนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้แล้วมันดียังไงนะครับมันคือการเข้าใจการ เทรด ที่มี ความหวังและมีผลลัพธ์ ที่สวยงามครับอ่าเราเนี่ยจะเข้าใจการเทรดนะครับที่มันมีความหวัง เราเรามีความหวังแล้วว่าเฮ้ยเรามีโอกาสตั้งสิบครั้งอ่ะ เราขอแค่สักครั้งที่มันจะทำสิบไปร้อย แล้วผลลัพธ์อะครับ ผลลัพธ์มันสวยงามแน่นอนครับ แล้วถ้าเราทำตามแผนได้เนี่ย เราจะได้ตังค์ตั้งเก้าสิบดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทย สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แล้วเรามีโอกาส สิบ ครั้ง ถ้าเราทำได้เนี่ย สิบ ครั้ง ผมเชื่อครับ ถ้าใคร win rate สูงกว่า เทรดฝึกจน โอ้ไม่แพ้ สาม ครั้งติด หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ไม้เนี่ย ไม่แพ้ สาม ครั้งติดบ่อยนะครับ ไม่แพ้ สาม ครั้งนะครับ ไม่แพ้ สาม ครั้งติดนะครับ พูดผิดนะฮะ ไม่แพ้ต่อเนื่อง สาม ไม้ สาม ครั้งเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ คุณเนี่ย พูดง่ายๆครับ สิบ ครั้ง ทำแบบนี้ปั้นพอร์ต สิบ ครั้งอ่ะ คุณทำครับ ทำไปทำไปครับ ถ้าคุณแพ้สักห้าแล้วทำได้ห้าครับ ส่วนต่างมันจะเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าคุณได้คุณได้เก้าสิบใช่ไหมครับ เก้าสิบคูณห้าก็สี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะ บวกสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้าแพ้แพ้เท่าไหร่ แพ้ห้ารอบก็เสียไปห้าสิบดอลลาร์ ส่วนต่างอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ส่วนต่างอยู่ที่สี่ร้อยดอลลาร์ เท่ากับว่าคุณได้กำไรสี่ร้อยดอลลาร์นะครับ คุณได้เงินหมื่นกว่าบาทในการฝึก ในการทำแบบนี้ ในการพัฒนานะครับ คุณคิดดูครับว่า เฮ้ย ที่คุณทำอ่ะนะครับ มันเนี่ยมีผลลัพธ์ที่สวยงามหรือเปล่า มันสวยงามแล้วโอเคครับนะครับ โอเคมากแล้ว สุดท้ายต่อมาก็คือเราก็ต้องเข้าใจเกมครับ เข้าใจเกมว่าเฮ้ยที่เราเล่นอยู่มันเป็นเกมการเก็งกำไรนะครับ มันเป็นเกมการเก็งกำไร แล้วถ้าเราเนี่ยยังคิดว่าเฮ้ย มันมาเก็งกำไรมัน เฮ้ยที่เราทำที่เราเทรดอ่ะมันมันต่างจากการพนันไหม ผมก็บอกเลยว่าไม่ต่างครับ ถ้าคุณไม่โฟกัสที่การฝึกฝนไม่มีวินัยนะครับ ไม่มีความรู้มันก็ไม่ได้ต่างจากการพนันใช่ไหมครับ ไม่มีระเบียบวินัยไร้แบบแผนคุมความเสี่ยงไม่ได้ เท่ากับนักพนันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจเกมว่าเฮ้ยที่เราเนี่ยมาเทรด IQ Option เนี่ยมันคือเกมแห่งการเก็งกำไรนะครับ เมื่อเราเก็งกำไรได้เงินครับ เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าเอ้ยทุกคนที่เข้ามาต้องการเงินหมดนะครับ แล้วคุณเนี่ยเริ่มที่หนึ่งร้อยอ่ะ คุณทำไปทำมาสุดท้ายครับ ถ้าคุณไม่มีวินัย คุณไม่มีแบบแผน ไม่มีการควบคุมความเสี่ยง สุดท้ายมันก็เป็นศูนย์ครับ แต่ถ้าคุณเข้าใจเกม คุณฉลาด หนึ่งร้อยดอลลาร์ของคุณจะเป็นแบบนี้ คุณจะมีเงินครับ หนึ่งร้อยคุณทำแบบนี้อ่ะ สมมุติว่าคุณมีห้าร้อยอ่ะทำมาโอเค มี profit ได้กำไรมาห้าร้อย คุณแบ่งครับ แบ่งส่วนหนึ่ง ไปเรียน ไปซื้อหนังสือ ไปลงทุนกับความรู้ต่อ ไปเทคคอร์สที่มันมีราคาที่เหมาะสมและได้ความรู้ใหม่ๆมา คุณก็จะมีการพัฒนาด้านการเทรดที่สูงขึ้น มีการทำกำไรได้หลากหลายมากขึ้น มีจุดเข้าเทรดที่ดีมากขึ้น และก็จะมีแนวคิดที่ โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ดังนั้น คุณเนี่ยเอาเงินกำไรตรงนี้แหละครับ มาลงทุนในความรู้ และเมื่อเราลงทุนในความรู้จนมีเงินเหลือเก็บ เราก็เอาไปต่อยอดครับ เอาไปต่อยอดลงทุนอย่างอื่นนะครับ ไปลงทุนอย่างอื่น ซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ ซื้ออสังหาก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นวิกฤตเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็โคโรนาไวรัสนะครับ มันก็อาจจะอันตรายหน่อยนะฮะ ก็ลองหาดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเริ่มต้นเทรดยังไงนะครับ ให้ เริ่มจากเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วเติบโตนะครับ จนมีเงินที่มากขึ้นถึงหลักแสนหลักหมื่นอะไรต่างๆนะครับ แน่นอนครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ ผมแนะนำนะครับ แล้วก็เหมาะกับมือใหม่มากๆนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณทำได้แล้ว มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ จงไปลงทุนในความรู้ ไปเรียนนะครับ ไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับ mindset เกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับการเงินนะครับ มาอ่านมากขึ้น แล้วเราจะเห็นว่าโลกแห่งการ ลงทุนมันมีเยอะนะครับ และเราก็อยู่เพียงโลกแห่งการเก็งกำไรนะครับ ดังนั้นการเก็งกำไรของเราคือการโฟกัสที่การทำเงินจากปั้นเงินน้อยๆนี่นะครับ เงินน้อยๆของเราจะเป็นเงินมากๆนะครับ คำว่ามากๆเนี่ย เราก็จะเอาไปลงทุนไงครับ เราไปลงทุนแล้วลงทุน มันก็จะสร้างอะไรครับ สร้างเงินให้กับเราอีกทีนึงนะครับ โดยการสร้างเงินเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็น passive แล้วนะครับ ก็คือเงินที่เราเนี่ยนะครับ เอาเงินไปต่อยอดอีกทีนึงนะครับ ดังนั้นเมื่อเราถึงขั้นที่สามารถนำเงินนะครับไปต่อยอดได้ มันก็จะสู่นะครับ การสร้าง passive income และมันก็จะทำให้เรานะครับมีรายได้หลายทางนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกับการทำ YouTube ของผมนะครับ มันก็ถือว่าเป็นการสร้างนะครับ asset แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยนะครับมี passive income เข้ามานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แน่นอนสุดท้ายนะครับ ผมก็เชื่อว่าคนที่ทุ่มเทแล้วจริงจังมันจะทำจนสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมคงต้องฝากเพียงเท่านี้นะครับ คุณมีเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ คุณจะเริ่มมันวันนี้ หรือว่าคุณ จะนั่งดู และก็รอคอยความสำเร็จนะครับ มันไม่มีทางนะครับ ถ้าคุณนั่งดูนะครับ เริ่มวันนี้นะครับ พรุ่งนี้คุณจะเก่งกว่าเมื่อวานแน่นอนนะครับ และผมก็คงเป็นแค่เด็กคนคนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาพูดนะครับ แต่ผมก็แน่นอนนะครับ ผมก็ยัง เป็นแค่เด็กนะครับผมก็ยังเชื่อว่าเฮ้ย ทุกคนนะครับสามารถพัฒนากันได้แล้วตัวผมเองก็จะสู้ต่อไปนะครับแล้วก็จะมาแชร์สิ่งดีๆแบบนี้ให้กับทุกท่านนะครับและแน่นอนครับผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับดึกแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้ทุกท่านนะครับเมื่อทุกท่านเนี่ยเห็นนะครับถ้าผมลงคลิปใหม่มาคุณจะเห็นก่อนใครนะครับโอเคไปก่อนครับสวัสดีครับ
เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ สนใจติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at money on air.